สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำ ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพรหกชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานสามารถหนีรอดจากเฉินเหลินเสียมาได้ แล้วพบกับเจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเค่อคนอื่นๆ จากนั้นรีบออกเดินทางไปยังเกาะเทพสมุทรทันที โดยมีฉลามขาวปีศาจที่เสาไปส่งมารับ เป็นพาหนะในการเดินทาง ฉลามขาวปีศาจเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว สามารถเดินทางได้ถึงพันลี้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เมื่อได้ยินคำพูดที่ชัดเจนดังมาถึง คนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังถังซาน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและความไม่เชื่อ เพราะตอนนี้พวกเขาที่อยู่ใต้น้ำ แต่เสียงนี้กลับสามารถเคลื่อนที่ผ่านชั้นน้ำเข้ามาได้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถังซานถึงบอกกับพวกเขาให้ลงไปใต้มหาสมุทรด้วยความเร่งรีบ เช่นนั้นแล้วเจ้าของน้ำเสียงนี้จะแข็งแกร่งเพียงใด หมาหงจิ้นกำลังจะเอ่ยถามถังซาน แต่ถูกตายมู่ไปห้ามไว้ก่อนด้วยสายตา พวกเขาเป็นสหายกันมานานหลายปี ย่อมรู้ดีว่าหากถังซานต้องการจะบอก เขาจะพูดออกมาเอง ต่อให้ถามไปก็ไร้ประโยชน์ เสี่ยวอู่ที่นั่งถัดจากถังซาน และยังนั่งใกล้เขามากที่สุด นางสังเกตเห็นมือขวาของถังซาน จับตีศูนย์เทพศูนย์ไว้แน่น จึงยื่นมือออกไปกุมมือของเขา ถังซานรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น มองหน้าเสี่ยวอู่พลางถอนหายใจแล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ในช่วงสองสามวันมานี้ข้าคิดว่าคงไม่ได้เห็นหน้าเจ้าอีกแล้ว หากไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แม้แต่ศพของข้าเจ้าก็อาจไม่ได้เห็น ในที่สุดถังซานก็พูดขึ้นมา ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ต่ายมู่ป่ายขมวดคิ้ว แล้วเอ่ยว่า เป็นเพราะเจ้าของน้ำเสียงนั้นใช่ไหม เสียงของนางทะลุผ่านชั้นน้ำมหาสมุทรเข้ามาได้อย่างไร อย่าบอกนะว่านางแข็งแกร่งยิ่งกว่าปีปิตง ปีปิตงอยู่ระดับ เก้าสิบแปด ไม่ก็ เก้าสิบเก้า ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้า บวกกับตีศูนย์เทพสมุทร ก็ไม่น่าจะหลบหนีแบบหัวซุกหัวซนขนาดนี้ ถังซานหัวเราะเบาๆ เขารู้ดีว่าเพื่อนๆของเขาคงไม่มีใครนึกถึงเฉินเหลินเซีย ว่านางจะแข็งแกร่งมากได้ถึงระดับนี้ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า นางเป็นคนที่พวกเราต่างรู้จัก ตอนอยู่ที่เมืองเทียนโต นางเกือบสามารถควบคุมราชวงศ์เทียนโตได้สำเร็จ พ่อของนางคืออดีตสังฆราชคนก่อน ที่เสียชีวิตลงไป หลังจากบาดเจ็บสาหัสด้วยฝีมือของพ่อข้า ปู่ของนางคือมหาปุโรหิต พรหมยุทธ์เฉียนเต้าหลิว อาวซือขาเอ่ยขึ้นมาทันทีว่า เสี่ยวซานเจ้ากำลังพูดถึงเฉียนเหรินเสียใช่ไหม นางมาพร้อมกับปู่ของนางอย่างนั้นหรือ ถึงทำให้เจ้าพลาดท่าได้หนักถึงเพียงนี้ พวกเขาคิดว่าเป็นเฉียนเต้าหลิวที่ไล่ล่าถังซาน ถังซานส่ายหัวเบาๆแล้วบอกว่า ถ้าเป็นเฉียนเต้าหลิวข้ามั่นใจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถป้องกันตัวเองได้ และมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบหนีได้อย่างราบรื่น ทุกอย่างเป็นฝีมือของเฉียนเหรินเซีย นางไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มาหงจิ้นพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวว่า นางไม่ใช่มนุษย์ อย่าบอกนะว่านางเป็นสัตว์วิญญาณแสนปี ไต่มู่ป่ายเอ่ยขึ้นมาว่า เสี่ยวซานเจ้าหมายถึง ถังซานพยักหน้า ถูกต้อง นางกลายเป็นเทพทูตสวรรค์แล้ว ถ้าข้าเดาไม่ผิด การที่นางทำสำเร็จคงได้รับความช่วยเหลือจากเฉียนเต้าหลิว ปู่ของนาง มาหงจิ้นอ้าปากค้างแล้วพูดว่า นั่นไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม เพียงไม่กี่ปี นางจะทำได้อย่างไร อาวซือขามีสีหน้าบิดเบี้ยวแล้วเอ่ยว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ดูเสี่ยวซานของพวกเรา เพียงไม่กี่ปีก็สามารถพัฒนาจากระดับ หกสิบ มาถึงระดับ เก้าสิบ ได้ นิ่งหลงหลงกล่าวขึ้นมาว่า พี่ซานต่อสู้กับเฉียนเหรินเสียได้อย่างไร ถังซานหัวเราะออกมาเสียงดัง หลงหลง เจ้าคงอยากถามข้าว่า ข้ารอดชีวิตมาได้อย่างไร จากการถูกไล่ล่าจากพระเจ้าใช่ไหม บอกตามตรงเลย นั่นเป็นเพราะความโชคดี ข้าพบกับเฉียนเหรินเซีย หลังจากที่นางเพิ่งสำเร็จความเป็นพระเจ้า นางคิดจะโน้มน้าวข้า จึงใช้พลังออกมาไม่เต็มที่ หลังจากนั้นข้าหนีออกมาจากป่าชิงโต และโชคดีอีกครั้ง ท่านเทพสมุทรเข้ามาช่วยได้ทันเวลา ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่ได้กลับมาเจอพวกเจ้าทุกคน ความแข็งแกร่งของพระเจ้าอยู่เหนือขอบเขตของมนุษย์จริงๆ รู้ไหม เฉียนเหรินเสียสามารถใช้พลังจากดวงอาทิตย์ในการโจมตีข้า พูดง่ายๆก็คือ ความแข็งแกร่งของนางไม่มีที่สิ้นสุด การที่ข้ารอดชีวิตมาได้ ก็ต้องแลกมากับการสูญเสียหัวใจเทพสมุทร เหตุการณ์เริ่มจากตอนที่ข้าเข้าไปในป่าชิงโต เพื่อหาวงแหวนยานให้กับคอนเฮาเทียน สังหารปีศาจพยัคฆ์ดำ จักรพรรดิแมงมุมปีศาจหน้าคน จักรพรรดิมดสามพี่น้อง จากนั้นดูดซับวงแหวนยานสามวงในคราวเดียว ถังซานเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างโดยละเอียด ไม่มีขาดหายไปแม้แต่นิดเดียว เมื่อเล่าจบถังซานเอ่ยต่อว่า หากข้ามีความแข็งแกร่งระดับพระเจ้า ก็มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถเอาชนะนางได้ หลังจากพูดจบ ถังซานยื่นมือขวาออกไปข้างหน้า ทุกคนต่างวางมือขวาซ้อนทับกัน ดวงตาสิบสี่ดวง สบตากันด้วยความผูกพัน ถังซานเอ่ยว่า ตอนนี้พวกเรายังไปยังเกาะเทพสมุทรไม่ได้ ค้อนเท่าเทียนของข้ายังขาดวงแหวนวิญญาณวงสุดท้าย อ้าวซือขายิ้มแล้วเอ่ยว่าสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจตัวนั้นเกือบจะสังหารพวกเราคราวนี้พวกเราต้องกลับไปคิดบัญชีไม่เช่นนั้นพวกเราก็ไม่ใช่เจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเค่อ แน่นอนทุกคนรู้ว่าเป้าหมายที่ถังซานพูดถึงคือเจ้าปีศาจแห่งมหาสมุทรลึกสัตว์วิญญาณใต้ท้องมหาสมุทรที่แข็งแกร่งที่สุดราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเสี่ยวอูขมวดคิ้วถังซานจึงรีบกุมมือนางแน่นขึ้นแล้วเอ่ยถามว่า เสี่ยวอูเจ้ารู้สึกไม่สบายหรือเปล่าถ้าเจ้าไม่ต้องการให้ข้าสังหารสัตว์วิญญาณแสนปีข้าก็ทำได้ เสี่ยวอูรู้ว่าถังซานเข้าใจผิดนางจึงรีบส่ายหัวทันทีไม่ใช่อย่างนั้นข้าไม่คิดจะห้ามพี่ไม่ให้สังหารมันข้าเพียงคิดว่ามันเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากในตอนนั้นแม้แต่กายสุวรรณไร้พ่ายของข้าก็ถูกมันทำลายได้ด้วยการโจมตีแบบทั่วไป หากต้าหมิงและเอ้อหมิงร่วมมือกันก็ยังเอาชนะมันไม่ได้ ถังซานพยักหน้าแล้วบอกว่าขอบใจมากสำหรับคำเตือนของเจ้ามีเพียงต้องสังหารมันการทดสอบครั้งที่แปดของเทพสมุทรจึงจะผ่านไปได้ เสี่ยวอู่พูดขึ้นมาว่าพี่พวกเราต้องขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวไป นางย่อมเข้าใจเกี่ยวกับราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกได้ดีกว่าพวกเราเมื่อได้ยินคำแนะนำของเสี่ยวอูถังซานก็อดไม่ได้ที่จะก้มลงแล้วจูบไปที่หน้าผากของนาง เสี่ยวอู่เจ้าเป็นภรรยาที่ดีจริงๆด้วยความช่วยเหลือจากเสี่ยวไปความหวังของพวกเราในการเผชิญหน้ากับราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกก็ยิ่งมีเพิ่มมากขึ้น ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเสี่ยวอู่แดงขึ้นมาไม่กล้ามองไปยังเพื่อนคนอื่นๆแล้วซุกตัวเข้าไปในอ้อมแขนของถังซานพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าข้ายังไม่ได้แต่งงานกับพี่เลยนะ ถังซานหัวเราะเสียงดังแต่งหรือไม่แต่งก็ไม่ต่างกัน นิ่งลงลงหัวเราะคิกคักแล้วพูดขึ้นมาว่าพี่ซานข้าคิดว่าเสี่ยวอ้าวเป็นคนที่ไม่โรแมนติกแต่เมื่อเทียบกับพี่แล้วเขาก็นับว่าดีกว่ามากพี่พูดเพียงประโยคเดียวเพื่อขอเสี่ยวอูแต่งงานไม่โรแมนติกเอาเสียเลย ถังซานมองเสี่ยวอูในอ้อมแขนแล้วหันกลับมามองที่นิ่งหลงหลงพร้อมกับรอยยิ้มทั้งหมดเป็นความผิดของข้ารอให้พวกเราสะสางงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยข้าจะขอเสี่ยวอูแต่งงานอย่างเป็นทางการ อาวซือขาพูดขึ้นมาว่าเสี่ยวซานแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าข้าแต่คำพูดที่พูดออกมาช่างไม่หวานเอาเสียเลยไว้วันหน้าพี่ใหญ่อย่างข้าจะสอนเทคนิคให้รับรองว่าจะทำให้เจ้ามีความสุขไม่รู้จบ นิ่งหลงหลงจ้องมองไปยังอ้าวซือขาทันทีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจก่อนจะเอ่ยว่าเสี่ยวอ้าวทุกคำพูดที่เจ้าบอกกับข้าเป็นเพียงคำหวานอย่างนั้นใช่ไหม อ้าวซือขาวรีบเอ่ยทันทีว่าหลงหลงทุกคำหวานของข้าล้วนมาจากใจทั้งหมดข้ารู้ว่าวิธีการของเสี่ยวซานค่อนข้างดีไม่ว่ายังไงข้าก็มีเจ้าเพียงคนเดียวใครที่กล้ามาล้อเจ้าข้าจะตีจนแม่ของเขาจำเขาไม่ได้เลย ในขณะที่คนอื่นๆกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ต่ายมู่ป่ายขมวดคิ้วด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเป็นกังวล ถังซานมองไปยังต่ายมู่ป่ายแล้วเอ่ยว่า ลูกพี่ป่าย ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลเรื่องอะไร แต่สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ต่ายมู่ป่ายมองมายังถังซานอย่างสงสัย ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า หมายความว่ายังไงเสี่ยวซาน ถังซานกล่าวว่า เจ้ากำลังคิดว่าหากเฉียนเหลินเสียไปเข้าร่วมสงคราม นางจะสามารถทำลายกองทัพที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นกองทัพของจักรวรรดิเทนโต หรือกองทัพของจักรวรรดิชิงหลัวใช่ไหม ต่ายมู่ป่ายพยักหน้า คนอื่นๆอาจไม่สนใจเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างดินแดน แต่ต่ายมู่ป่ายเป็นถึงองค์ชายของจักรวรรดิชิงหลัว เขาจะไม่สนใจได้อย่างไร ถังซานเอ่ยว่า ถ้าข้าจำไม่ผิด เฉียนเหลินเสียพูดออกมาก่อนหน้านี้ ว่านางจะรอข้าอยู่ที่ริมชายฝั่ง รอข้ากลายเป็นเทพสมุทร นางต้องการเอาชนะข้าให้ได้ เช่นนั้นนางย่อมสนใจเรื่องนี้มากกว่าผลแพ้ชนะในการต่อสู้ของสงคราม หลังจากการเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง ถังซานก็ค้นพบภาพเงาใต้น้ำขนาดใหญ่ แม้ว่าคนอื่นๆจะตอบสนองได้ช้า แต่ก็ค้นพบสิ่งนี้เหมือนกัน ถังซานอาศัยวิชาเนตรปีศาจสีม่วง ก็จดจำรูปร่างที่คุ้นเคยนี้ได้ เพราะนี่คือเสี่ยวไป ถังซานปิดการใช้งานการอำพรางตัวของทักษะเกราะป้องกันสมุทรไร้ขอบเขต เสี่ยวไปเอ่ยขึ้นมาว่า ในที่สุดเจ้าก็มา ถังซาน เสียงนั่นคือของใครกัน น่ากลัวเกินไปจริงๆ ถังซานอธิบายด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เมื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดทุกอย่าง เสี่ยวไปก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงแล้วเอ่ยว่า ถังซาน เจ้าต้องกลายเป็นเทพสมุทรให้ได้โดยเร็วที่สุด จึงจะสามารถต่อกรกับเทพทูตสวรรค์ได้ ถังซานกล่าวว่า นั่นก็คือแผนของข้า สำหรับการทดสอบครั้งที่แปด ตอนนี้เหลือเพียงวงแหวนยางวงที่เก้าของคอนเท่าเทียน เสี่ยวไปกล่าวว่า ข้าย่อมรู้เรื่องนี้ จึงรีบมาช่วยเจ้าทันที และมีบางอย่างที่อยากจะเตือนเจ้า ผู้อาวุโสปอไซซีเคยบอกว่า ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก แตกต่างจากสัญญาณแสนปีทั่วไป การบำเพ็ญตบะของมันนั้น ลึกล้ำจนไม่อาจหยั่งรู้ได้ แม้แต่นางเองก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ ดังนั้นเจ้าต้องระวังให้มาก ถังซานเอ่ยว่า ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เป็นสัญญาณที่แข็งแกร่ง เสี่ยวไป เจ้าย่อมรู้รายละเอียดเกี่ยวกับมันมากกว่าพวกเรา ช่วยเล่าเกี่ยวกับความสามารถ และความแข็งแกร่งทางกายภาพของมันที เพื่อที่พวกเราจะได้หาวิธีจัดการกับมันได้ หางยักษ์ของเสี่ยวไปแกว่งไปมา ก่อนจะเอ่ยว่า ข้าเองก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับมันมากสักเท่าไหร่นัก เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากความแข็งแกร่งของมัน แม้แต่วานเพชฌฆาตปีศาจชั่วร้าย อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ก็ยังสู้มันเพียงตัวเดียวไม่ได้ ถ้าเจ้าสามารถสังหารมันได้ ผลตอบแทนย่อมมากมายมหาศาลเช่นกัน อ้าวซือขาเอ่ยขึ้นมาว่า เสี่ยวไปรีบบอกพวกเรามาตรงๆว่าราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกแข็งแกร่งแค่ไหน เสี่ยวไปตอบว่าเจ้าจะรีบร้อนไปทำไม ดูถังซานยังไม่โวยวายอะไรเลย โดยปกติแล้วเสี่ยวไปชอบโต้เถียงกับอ้าวซือขามากที่สุด นางจึงอดไม่ได้ที่จะโต้กลับเมื่อได้ยินน้ำเสียงของอ้าวซือขา แล้วหันไปมองถังซานพร้อมเอ่ยว่าถังซานพูดตามตรงนะ ข้าไม่เคยเห็นราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก ข้าจึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความสามารถของมัน คำพูดประโยคนี้ของเสี่ยวไป ทำให้ถังซานดูตกใจ ถังซานขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามว่า เสี่ยวไปจากที่นี่ไปยังแหล่งที่อยู่ของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กัน เสี่ยวไปตอบว่าเส้นทางที่ใกล้ที่สุดใช้เวลาประมาณสามวัน ถังซานเจ้าพร้อมรับมือกับมันแล้วใช่ไหม ถังซานพยักหน้า ข้าจะเอาชนะมันได้อย่างแน่นอน เวลาเพียงสามวันก็เพียงพอสำหรับการเตรียมตัว จากนั้นเสี่ยวไปนำกลุ่มสหายของนางนำพากลุ่มของถังซานไปยังที่อยู่ของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เมื่อเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ดินแดนของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เสี่ยวไปก็หยุดการเคลื่อนที่ทันที เพราะหากเข้าไปใกล้มากกว่านี้ อาจถูกราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกค้นพบได้ เสี่ยวไปโผล่หัวขึ้นมาจากผิวน้ำ เอ่ยถามถังซานอย่างจริงจังว่าข้าอยากจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม ข้าอยากจะเตือนเจ้า อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด แม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่มหึมา แต่หากมันได้เริ่มขยับแล้วล่ะก็ เกรงว่าคงไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหนในมหาสมุทรจะเร็วไปกว่ามัน บางทีข้าอาจช่วยคนอื่นได้ แต่สำหรับเจ้าเกรงว่า ถังซานเข้าใจความหมายของเสี่ยวปายว่านางหมายถึงอะไร ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มเล็กน้อยแล้วบอกว่า แม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถสังหารข้าได้ เช่นนั้นแล้วข้าจะมีอะไรต้องให้กลัว เสี่ยวปายพยักหน้าแล้วบอกว่าข้าเข้าใจ และข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าจะได้นั่งอยู่บนหลังของข้าในตอนที่ดูดซับวงแหวนยานของมัน สิ่งนี้คงเป็นเกียรติของข้าไปชั่วนิรันดร์ ถังซานยิ้มก่อนจะตอบว่า แน่นอนย่อมได้ เจ้าเตรียมพร้อมรอไว้ได้เลย มีแสงสีเทาอมฟ้าแผ่ออกมาจากศีรษะของเสี่ยวไป แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนอยู่กลางอากาศ โดยแต่ละส่วนไหลเข้าสู่หน้าผากของสหายทั้งเจ็ดของนาง นี่เป็นความสามารถชนิดหนึ่งของเขตแดนฉลามขาวปีศาจของเสี่ยวไป ถังซานเงยหน้ามองดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ส่งเสียงคำรามดังก้องกังวาน มีแสงสีครามทองสว่างทั่วทั้งร่างกาย จากนั้นพุ่งทะยานไปในอากาศ เคลื่อนที่ตรงไปยังที่อยู่ของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก พร้อมกับมีแสงเปล่งออกมาจากสัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผาก ส่วนเจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเค่อคนอื่นๆ ยืนตัวตรงอยู่บนหลังของฉลามขาวปีศาจ โดยแต่ละคนต่างปลดปล่อยวิญญาณยุทธของตัวเองออกมา เพราะการต่อสู้ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่านานมากแค่ไหนแล้ว ที่ไม่มีใครกล้ามาท้าทายราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก สัตว์วิญญาณที่อยู่รอบๆต่างพากันตกใจ ในความคิดของพวกมัน ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้พ่ายและน่ากลัว และผู้ที่มาท้าทายครั้งนี้เป็นเพียงมนุษย์ สัตว์วิญญาณแห่งท้องมหาสมุทรจำนวนมากลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ มองดูถังซานที่อยู่บนท้องฟ้า ส่วนสัตว์วิญญาณที่ฉลาดต่างถอยห่างออกไป ไม่กล้าเข้ามาใกล้ โดยปกติแล้วไม่มีสัตว์วิญญาณตัวไหนกล้าเข้าใกล้ดินแดนของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก แน่นอนว่านี่เป็นข้อห้าม ถังซานบินอยู่เหนือผิวน้ำขึ้นมา ห้าร้อย เมตร ตำแหน่งนี้ได้รับการคำนวณมาเป็นอย่างดี ต่อมาน้ำในมหาสมุทรใสๆก็ค่อยเปลี่ยนไป น้ำสีครามเริ่มขุ่นมัวขึ้นมาช้าๆ คลื่นยักษ์ก่อตัวขึ้นในดินแดนของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก ถังซานที่เห็นเช่นนี้ยังคงมีท่าทีสงบ ต่อมามีแสงสีครามทองปรากฏขึ้นอยู่ใต้เท้าของเขา วงแหวนวิญญาณวงแรกสว่างขึ้น หลังจากฟักฟื้นเป็นเวลาสามวัน ผลข้างเคียงจากการระเบิดวงแหวนวิญญาณก่อนหน้านี้ก็หายไป ทำให้สามารถใช้งานวิญญาณยุทธจักรพรรดิคามได้ จากนั้นเปลี่ยนมาจับตีศูนย์เทพสูงด้วยมือซ้าย ส่วนที่มือขวามีแสงสีครามทองรวมตัวกัน แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง พร้อมกับวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าสว่างขึ้น นี่คือทักษะหอกจักรพรรดินินคาม ในตอนนี้นิ่งหลงหลงกระโดดขึ้นไปยืนอยู่บนหลังของเสี่ยวไป หอแก้วเก้าสมบัติสองแสงระยิบระยับอยู่ในมือ การแสดงออกของนางดูจริงจังอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทางด้านไต่มู่ไปและจูจูชิง ยืนอยู่ที่ด้านหลังของฉลามขาวปีศาจตัวที่อยู่ข้างๆเสี่ยวไป แล้วใช้ทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธกลายเป็นพยัคฆ์ขาวโลกัน สำหรับภารกิจที่ถังซานมอบให้พวกเขานั้นง่ายมาก นั่นคือการปกป้องนิ่งหลงหลง ในการล่าราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกครั้งนี้ นอกจากถังซานแล้ว นิ่งหลงหลงอาจเป็นคนที่สำคัญที่สุด เสี่ยวอู่เฝ้ามองดูถังซานอย่างเงียบๆ แม้ว่าตำแหน่งของนางจะอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางของดินแดนราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก แต่ก็อยู่ในระยะที่ยอมรับว่านางกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูร่วมกับถังซาน หมาหงจิ้นกล่าวว่าทุกคนไม่ต้องเป็นกังวล ข้าจะไปกับพี่ซานด้วย จากนั้นใช้วิญญาณยุทธพญาหงส์ออกมา บินลอยขึ้นไปอยู่เหนือถังซานร้อยเมตร พญาหงส์ในตอนนี้มีแปดหัว ตามการคาดเดาของหมาหงจิ้น หากไปถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์จะกลายเป็นเก้าหัว และหากไปถึงระดับพระเจ้าอาจมีถึงสิบหัว ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่หมาของจิ้นมาถึง บริเวณผิวน้ำมหาสมุทรด้านล่าง ก็เปลี่ยนเป็นสีดำเข้มราวกับน้ำหมึก ต่อมาเกิดเสียงระเบิดตูม ทันใดนั้นมีแสงสีคราม เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร ขนาดมหึมาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พุ่งขึ้นมาเข้าหาถังซานทันที แม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถังซานเห็นการโจมตีแบบนี้ แต่เขาก็ไม่อาจทำใจให้สงบได้ จากนั้นใช้ตีศูนย์เทพศูนย์ในมือซ้าย พุ่งโจมตีลงไป ในขณะเดียวกันมีแสงสีครามพุ่งออกมาจากสัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผาก แล้วห่อหุ้มเขาไว้ เพียงพริบตา ตีศูนย์เทพสมุทรปะทะเข้ากับการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าตีศูนย์เทพสมุทรจะสูญเสียหัวใจเทพสมุทรไป แต่มันก็ยังคงเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรเสมอ ทำให้พลังมหาศาลของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเปลี่ยนไปในทันที โดยความแน่นกลายเป็นจุดแสงสีครามทอง แล้วตกลงไปในมหาสมุทร จากนั้นถังซานพุ่งหอกจักรพรรดินินคามจากมือขวาโจมตีออกไป กลายเป็นริ้วสีทอง แล้วหายเข้าไปในมหาสมุทร เมื่อเห็นถังซานสามารถทำลายการโจมตีของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นหมาของจิ้นที่อยู่ด้านบน หรือฉลามขาวปีศาจ รวมทั้งคนอื่นๆที่เฝ้ามองดูอยู่ห่างๆ ล้วนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมั่นใจ มีแสงจางๆกระพริบ ใบหน้าของถังซานเผยให้เห็นความผันผวนของพลังแห่งการกดขี่ข่มเหง หอกจักรพรรดินินคามหายเข้าไปในมหาสมุทร เพียงแค่ทิ้งจุดแสงสีทองไว้บนผิวน้ำ แล้วเกิดการระเบิดตูม มีแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนลอยขึ้นมาจากผิวน้ำมหาสมุทร พร้อมกับปรากฏร่างขนาดมหึมาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ร่างกายสีน้ำเงินของมันดูน่ากลัว มีดวงตาเพียงข้างเดียว กำลังจ้องมองถังซานที่อยู่บนอากาศอย่างเย็นชา หอกจักรพรรดิคามที่โจมตีออกไปก่อนหน้านี้ มันสามารถรับมือได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะใดๆ อาศัยเพียงแค่ผิวหนังที่แข็งแกร่ง ก็สามารถรับมือได้ เป็นเจ้านี่เอง น้ำเสียงทุ้มต่ำนี้ดังก้องออกมาจากมหาสมุทร คลื่นเสียงแพร่กระจายออกไป ถังซานขมวดคิ้วเมื่อได้ยิน ดูเหมือนว่าเลือดในร่างกายทั้งหมดของเขาจะเดือดพล่านหลังจากได้ยิน เขาไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกจะสามารถพูดได้ แม้แต่เสี่ยวป่ายยังพูดได้ แล้วทำไมมันจะพูดไม่ได้ ถังซานเอ่ยตอบว่าเจ้าจำข้าได้อย่างนั้นหรือ ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกตอบว่า แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดของเทพสมุทร แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาในดินแดนของข้าได้ มิหนำซ้ำยังกล้ามาโจมตีข้าอีก ดีมาก ในเมื่อมาแล้วก็อย่าคิดว่าจะออกไปได้ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน หากได้กินผู้สืบทอดของเทพสมุทรจะช่วยให้ข้าผ่านขั้นตอนสุดท้ายได้หรือไม่ ถังซานพูดออกมาอย่างเย็นชาว่า งั้นก็มาดูกันว่าเจ้าจะกินข้าหรือว่าเป็นข้าที่สังหารเจ้า ราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกหัวเราะเสียงดัง เด็กน้อยเจ้ารู้ไหมว่าอะไรเรียกว่าการประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป คราวที่แล้วเจ้าโชคดีจึงหนีรอดไปได้ แต่คราวนี้ข้าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก โลกนี้ไม่มีเทพสมุทรอีกต่อไป งานข้าก็คือเจ้าแห่งมหาสมุทร ดูเหมือนว่าพลังวิญญาณของเจ้าจะอยู่ระดับ เก้าสิบเก้า และร่างกายก็อยู่ระดับครึ่งเทพอีกด้วย แต่น่าเสียดายที่ร่างกายของเจ้าอยู่ระดับเทพเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ร่างกายของข้าอยู่ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าคิดว่าจะสามารถจัดการกับข้าได้ด้วยตีสูงเทพสมุทรที่ไม่มีหัวใจเทพสมุทรอย่างนั้นหรือ ขอเพียงได้กินเจ้า มันจะช่วยเติมเต็ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดหายไป และข้าก็จะกลายเป็นเทพปีศาจได้อย่างแท้จริง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ในขณะที่พูด ร่างยักษ์ของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เหวี่ยงหางขนาดมหึมาของมัน ฟาดเข้าหาถังซานที่อยู่กลางอากาศ กลายเป็นแสงสีม่วงครามพุ่งออกมา โจมตีเข้าหาถังซานกับหมาของจีน หลังจากได้ฟังราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกพูดออกมา ถังซานก็เข้าใจอะไรบางอย่าง ที่แท้มันต้องการกลายเป็นพระเจ้านี่เอง สัตว์วิญญาณสามารถเป็นพระเจ้าได้ แม้แต่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน เช่นนั้นอายุการบำเพ็ญตบะของมันต้องใช้เวลากี่ปี ถังซานไม่มีเวลาคิดหาคำตอบในเรื่องนี้ มือทั้งสองข้างจับตีสูงเทพสมุทรตวัดอยู่กลางอากาศ แขนซ้ายใช้ทักษะควบคุมแรงโน้มถ่วง ส่วนแขนขวามีสายฟ้าพุ่งออกมา แล้วปรากฏวงกลมขึ้น จากนั้นปะทะเข้ากับการโจมตีของราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก พลังที่พุ่งออกมาจากหางของมัน และวงกลมของถังซานก็ปะทะเข้าด้วยกันอย่างรุนแรง แสงบนท้องฟ้าก็มืดลง การปะทะกันในครั้งนี้ไร้ซึ่งเสียงเกิดขึ้น ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้ จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง ยี่สิบ ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าน้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะ ทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ